ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภลัคนาพฤษภปัญญารู้จบร่ำเรียนเพียรธรรม ดุจพระสุทนได้เมียสาวสวรรค์ย่อมพลัดพรากกันดุจนั้นแลนานะคะ ก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ หมายถึงว่าจะชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภจะมีนิสัยเด็ดเดี่ยวแต่มักไร้ญาติพี่น้องอาจารย์นะคะ เมื่อสักครู่อาจารย์ดาวันก็ได้คุยกันถึงอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นธนูลักษณ์แล้วก็ดาวพระราหูแล้วนะคะ ตอนนี้ดาวที่น่าสนใจอาจารย์คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์น่าสนใจมากเนื่องจากดาวพระเสาร์ตอนนี้อาจารย์โคจรอยู่ที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นภพสุภะอาจารย์ ดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์จะมีสิ่งที่ดียังไงเกิดขึ้นบ้างคะหรือว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ จุดที่ดีนะคะพระเสาร์ก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดี
ค่ะ
นะคะพระเสาร์มาจากเจ้าเรือนสุภะสุภะเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นในเรื่องวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านนะคะเป็นไปอย่างเรียกว่ามีความชัดเจนนะคะคิดอยากจะปรับเปลี่ยนหรือตัดสินใจอะไรในเรื่องวิถีชีวิตนะคะหรือเรื่องการย้ายถิ่นฐานในช่วงนี้นะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่เป็นไปอย่างช้าๆบางท่านอาจจะคิดช้าคิดมากคิดนานนะคะเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยให้ผลช้านะคะบางท่านเนี่ยได้เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่คนไกลนะคะเนื่องจากภพสุภะเนี่ยเรียกว่าเป็นที่ไกลนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงนะคะบางท่านเนี่ยได้ร่วมงานกับคนที่เป็นคนเก่าคนแก่คนโบราณหรือเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะเนื่องจากสุภะเนี่ยหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะฉะนั้นจุดนี้นะคะให้ผลดีกับคนลัคนาราศีพฤษภนะคะคือก่อนนี้พระเสาร์อยู่ภพมรณะก็ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะดีแค่ในเรื่องว่าดาวบาปเคราะห์เนี่ยไปตกจุดเสียนะคะแต่พระเสาร์เนี่ยอยู่ภพสุภะเนี่ยดีกว่าเนื่องจากสุภะเนี่ยเป็นเกษตรนะท่านจะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะหรือความคิดในเรื่องการวางแผนต่างๆเป็นไปอย่างเขาเรียกว่าสามารถวางแผนได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่ขณะนี้ค่ะพระเสาร์เนี่ยโคจรพักถอยหลังเช่นกันนะคะพระเสาร์เนี่ยพักแล้วนะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาถึงสิบเอ็ดตุลาคมนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะคิดย้อนกลับในเรื่องวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะคือคิดย้อนกลับหลังเนื่องจากการโคจรถอยหลังเนี่ยเรียกว่าไม่คืบหน้าหรืออาจจะกลับไปหาสิ่งเก่าๆนะคะว่าคิดว่าวิถีชีวิตของท่านเนี่ยจะย้อนกลับไปทำอะไรดีนะคะในช่วงนี้นะคะท่านมีความวิตกกังวลในเรื่องการดำเนินชีวิตของท่านด้วยเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวบาปเคราะห์ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่คนภายในบ้านบางท่านเนี่ยอาจจะต้องมีการซ่อมแซมซ่อมบ้านซ่อมรถในช่วงนี้ด้วยนะคะอาจารย์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทำออกมาแล้วก็ดีนะคะประสบความสำเร็จนะคะพระเสาร์ก็จะให้คุณนะคะไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพระเสาร์เนี่ยจะยกเข้าภพกัมมะ
ค่ะ
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของ
การงาน
งานอีกครั้งค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ดาวพระเสาร์ก็จะมามีบทบาทในเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้บางท่านนะคะ
ค่ะ
ดวงชะตาท่านก็ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ อาจจะได้ไปต่างถิ่นแดนไกล
ใช่ค่ะ
ติดต่อกับชาวต่างชาติต่าง
ต่างชาติต่างภาษาที่เป็นคนสูงอายุคนเก่าๆคนแก่ๆไม่ได้เจอกันมานานสามสิบปียี่สิบปี
ภาษา อ่า อ่า คนที่มีอำนาจ
คนที่มีอำนาจ
อ่า
คนมีฐานะ
อ่า คนมีฐานะ
นะคะ
คนมีบารมี เรียกว่าคนมี
ใช่ค่ะ อาจจะได้รับทรัพย์สมบัตินะคะจากคนเหล่านี้
บารมี ค่ะ อ่า
นะคะได้ที่ดิน
อ่า
อสังหาเลือกสวนไร่นา
ค่ะ
นะคะ
ที่รกร้างว่างเปล่า
ใช่ค่ะ
อาจจะได้เป็นมรดกหรืออาจจะได้เขาเรียกว่า เพราะว่าช่วงนี้ดาวพระเสาร์เข้ามามีบทบาทมีอิทธิพล
ใช่ค่ะ
มากนะคะ ในภพที่เก้าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่า ดาวพระเสาร์ก็ยังให้คุณอยู่
ให้คุณ
อ่า นะคะแต่เป็นบางช่วงที่อาจารย์ดาวันบอกว่าช่วงที่ดาวพระเสาร์พักอยู่
นะคะ ค่ะ
ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะไม่คืบหน้าเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่ดาวโคจรเดินปกติแล้วนะคะ โคจรปกติเนี่ย ท่านก็จะอาจได้สิ่งที่เรียกว่า เป็นเขาเรียกว่า
สิ่งที่คิดไว้หวังไว้สมหวังนะคะเนื่องจากสุภะเป็นเกษตรนะคะสิ่งที่ท่านคิดอยากจะย้ายปรับเปลี่ยน
เป็น สมหวัง นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะสุภะสุภะเป็นเกษตรในวิถีชีวิตท่านเนี่ยมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่อาจจะช้าหน่อยเนื่องจากพระเสาร์เนี่ยโคจรช้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
อ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้การลองวิถีชีวิตของท่านนะคะ
ค่ะ
ก็จะดำเนินไปในเรื่องปรัชญาศาสนาได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีก็เกิดขึ้นกับท่านแน่นอนค่ะ อาจารย์ดาวันบอกไว้
แน่นอน ใช่ค่ะอาจจะต้องมีซ่อมบ้านซ่อมรถหน่อยเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมนะคะในเรื่องการดำเนินชีวิตก็
ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อาจจะจัดบ้านใหม่
อ่า
นะคะอาจทำ
จะได้ถูกถูกโฉลก
อาถูกโฉลกนะคะอาจจะเปลี่ยนเตียง
อ่า ค่ะ
นะคะซ่อมแซมต่อเติมนะคะอากลับหัวเตียงนะคะก็จะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น
กลับหัวเตียง ค่ะ อ่า เรียกว่าเสริมฮวงจุ้ย
เสริมฮวงจุ้ยนะคะ
อ่านะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ติดติดขัดขัด หรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคนั้นตอนนี้นะคะ ก็เปลี่ยนย้ายเตียงย้าย
อ่าปรับปรุงย้ายมุมบางท่านเนี่ยทาสีห้องใหม่
มุมปรับปรุงในห้อง เออ ก็เรียกว่าถูกโฉลก
นะคะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะเปลี่ยนเครื่องนอน
อ่า ค่ะ
ใหม่นะคะจะทำให้วิถีชีวิตของท่านดีขึ้น
อ่า เออแน่นอน
อย่างแน่นอน
เออนะคะ
นะคะ ค่ะ
นี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์นะคะ เราไปต่อที่ดาวอีกองค์นึงค่ะอาจารย์ดาวพระมฤตยู
ค่ะ ค่ะ
ดาวพระมฤตยูทายภัยอาเพศทายมฤตยู มฤตยูเป็นดาวเรียกว่าดาว ดาวแห่งสุดโต่ง
ค่ะ
ดาวแห่งนวัตกรรม
ใช่ค่ะ
เรียกว่าดาวพุทธปีปีศาจเทพาอารักษ์นางไม้ ดาวพระมฤตยูโคจรราศีละเจ็ดปีสิบสองราศีก็
ค่ะ แปดสิบสี่ปี
เพราะฉะนั้นดาวพระมฤตยูเนี่ยท่านโคจรมาจากราศีกุมซึ่งเป็นภพกรรมะกรรมะตอนนี้มาโคจรวินาศอาจารย์จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ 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 มฤตยูเนี่ยสถิตที่ภพวินาศมานานแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่คนลัคนาราศีพฤษภได้เจอนะคะ มีทั้งเรื่องที่ดี แล้วก็มีทั้งเรื่องที่เสียหาย
ค่ะ ค่ะ
นะในเรื่องงานนะคะ บางท่านเนี่ยจะต้องเดินทางทำงานเกี่ยวกับงาน
ค่ะ
ไปไปทำงานนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือต้องโยกย้ายไปมาอยู่ตลอดนะคะคือเรียกว่าไม่นิ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยต้องเปลี่ยนงาน บางท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องงานตกงานก็มี
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เสียปัญหาที่เกิดจากงานแบบเสียหายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เกิดขึ้นก็มีนะคะ
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นต้องแสดงความยินดีนะคะด้วยกับคนลัคนาราศีพฤษภที่พระมฤตยูเนี่ยจะออกจากภพวินาศนะคะ
ค่ะ
แต่จะเข้ามาทับลัคนานะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิถีชีวิตในเรื่องงานของท่านมีจุดเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
ค่ะ
มฤตยูทับลัคนาคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องทั้งวิถีชีวิต
ค่ะ
ในเรื่องงาน ในเรื่องลาภผลรายได้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากพระมฤตยูเนี่ยนะคะ เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่า งานเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับลาภผลรายได้ของเราด้วยเช่นกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำมาหากินนะคะ
ค่ะ
ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนวัตกรรม ท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ออนไลน์ โหราศาสตร์
ค่ะ
นะคะ หรือวิชาอะไรที่ เอ่อลี้ลับแปลกๆ
แปลก
อันนี้ให้ผลดีนะคะ
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ท่านปรับเปลี่ยน ท่านที่เคยทำอะไรเดิมๆมา หลังจากนี้นะคะ ท่านจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อย่างฉับพลัน
อย่างฉับพลันนะคะ
อย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
อย่างเรียกว่าอย่างไม่คาดคิด
อย่างไม่คาดคิด คิดไม่ออก
อย่างไม่
คิดไม่ถึง
เอ่ออย่างไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะตอนนี้ดาวพระมฤตยูนะคะกำลังจะยกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภทับลัคนาเกิดนะคะแล้วโดยเฉพาะว่าดาวพระมฤตยูท่านมีบ้านอยู่ที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพคัมมะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
การงานจะเข้ามาหาท่านเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย
เยอะแยะมากมายแบบไม่คาดฝัน ใครที่เคยทำงานเดิมๆถึงไม่เปลี่ยน
อ่า ค่ะ ให้เปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ ก็จะมีการขยายงานออกไป งานเดิมก็อาจจะต้องลดลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะต้องมีการขยับขยาย มีงานตัวอื่นเข้ามา
ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมฤตยู เช่น
ค่ะ
นวัตกรรม ออนไลน์ ต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะ วิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าจะโดดเด่น
จะโดดเด่นหรือโหราศาสตร์นะคะบางท่านเนี่ยเรียกว่าเข้าวงการโหราศาสตร์ในช่วงนี้ถือว่าดี
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะคะ
นะคะเพราะฉะนั้นรีบเข้ามา
รีบเข้ามาเรียนนะคะอาจารย์
นะคะ ท่านใดนะคะที่เป็นชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยไม่คาดคิด โดยไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตท่านนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าได้รั้งรอ อย่าได้รีรอเลยนะคะ รีบมา
รีบมานะคะ
<laughs> นะคะ ก็อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะได้ถูกโฉลก เรียกว่าจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ใช่ค่ะ
กับหน้าที่การงานของท่าน
กับหน้าที่การงานของท่านนะคะ
เออนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ดาวพระฤตยู เอ่อ บางท่านได้เป็นชาวราศีพฤษภ มีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่ เมื่อมฤตยูมาทับเนี่ยอาจารย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ พระอาทิตย์นะคะ ความหมายนะคะ ทายศักดิ์นะคะ พระฐานนะคะ
ค่ะ
ให้ถ่ายอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องชื่อเสียงนะคะเป็นเรียกว่า
ค่ะ
มฤตยูเนี่ยโคจรมาทับอาทิตย์ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องชื่อเสียงความดีงามต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยให้ท่านดำรงนะคะ ในเรื่องนะคะ ชื่อเสียงของท่านให้ดีนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยยังหมายถึงรากในพฤกษาชะตา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูเนี่ยโคจรมาทับอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่ารากร่วมภัย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นรากฐานนะคะก็ของท่านนะคะ ที่เคยมั่นคงท่านก็ต้องระมัดระวัง
ให้ดี
ด้วยนะคะบางท่านเรียกว่าอาจจะตกจากตำแหน่งได้เหมือนกัน เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่
อืม ค่ะ
นะคะ ท่านที่เคยมีชื่อเสียงก็อาจจะหดหาย
ค่ะ
ท่านที่ไม่เคยที่จะมีชื่อเสียงก็อาจจะ
ค่ะ มี
ดีขึ้นมาแบบ
อ่าไม่คาดคิดเออ
ไม่ทันตั้งตัวใช่ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านมีสติเป็นที่ตั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ใจร้อน ไม่วู่วามนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างดี
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอ่า
ห้ามใจร้อน
พระอาทิตย์เนี่ยมีเจ้าเรือนอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นภพพันธุ
ราศีสิงห์ ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะมีการในเปลี่ยนแปลงในเรื่องครอบครัวนะคะบ้าน
ครอบครัว อ่า ค่ะ
วงศาคณาญาติ
เออ
ด้วยค่ะ
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นมีทั้งส่วนดีและก็ส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะ ห้ามใจร้อน
ค่ะ
คือที่แน่นอนก็ห้ามใจร้อน ห้ามวู่วามเด็ดขาดนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น อ่า เรียกว่าจะให้ถูกดวงจริงๆ ท่านก็ต้องใจเย็น
ใจเย็น
ตั้งสตินะคะ
ค่ะ
ยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ใช่
ที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝันนะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่ดวงชะตากำลังไม่ดีตอนนี้ก็จะดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ
นะคะ ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วโดยมหัศจรรย์เลยอาจารย์ เพราะว่าดาวพระฤตยูเนี่ยมาทับตรงไหนมะเร็งตรงไหนตรงนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา
จริงๆ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอให้ท่านชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
ได้โชคลาภได้การงานที่แบบอลังการ
ใช่ค่ะ
นะคะ
มฤตยูเนี่ยจะทับลัคนานะคะ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ใช้เวลาเจ็ด
ค่ะ
ปี
ค่ะเจ็ดปีตอนนี้หมายถึงชีวิตท่านรับประกันว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอน
นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ แต่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยไหมคะอาจารย์
ระมัดระวังในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุนะคะโรคที่ท่านจะเจอนะคะเป็นโรคที่น่ารำคาญรักษายากภัยเชื้อโรคต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะภัยที่มองไม่เห็นนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยส่วนดีก็คือพระมฤตยูนี่มาจากเจ้าเรือนกัมมะ
อ่า
มาจากภพเรือนที่ดีก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานแต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องสุขภาพนั่นเองค่ะ
ค่ะ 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 ก็ดูแลสุขภาพนะคะ หนักกลายเป็นเบา
ใช่ค่ะ
เบาแล้วก็จะไม่เกิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หมั่นไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ดีแล้วก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราไปตอนที่ดาวพระอังคารเลยค่ะอาจารย์ดาวพระอังคารตอนนี้โคจรมาสถิตที่ราศี
ค่ะ มีน
เออ เป็นภพ
ลาภะค่ะ
ดีไหมคะอาจารย์
จุดนี้เป็นจุดที่ดีนะคะเนื่องจากพระอังคารเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนก็คือปัตตนิไปลาภะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะและอีกเจ้าเรือนหนึ่งนะคะมาจากเจ้าเรือนวินาศมาลาภะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่ร่วมงานนำพาโชคลาภลาภผลมาให้นะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะวินาศลาภะก็ระวังความเสียหายท่านก็ต้องจ่ายเงินจ่ายทองด้วยนะคะจุดที่ดีก็คือร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะเป็นเกษตรได้คู่สมพลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ท่านนะคะได้เงินได้ทองนะคะแล้วก็เรียกว่ามีพลังนะคะในเรื่องเอ่อ
วินาศ ค่ะ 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 ค่ะ
การค้าขายต่างๆนะคะได้รับผลมีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่โดยเฉพาะร่วมกับพระเกศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระเกศ นะคะโอ้วุ่นวายในเรื่องลาภผลรายได้ในช่วงนี้นะคะอาจจะได้ลาภผลมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ อ่าฝากนิดค่ะอาจารย์ฝากเลยค่ะ
อ่านะคะ ก็ขอให้คนลัคนาราศีพฤษภนะคะดำเนินชีวิตไปนะคะหลังจากนี้นะคะชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเนื่องจากเกิดจากดาวพระมฤตยูด้วยค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุล และก็ดิฉัน ดรวรรธิดาสงขาวนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางสถานีโทรทัศน์ช่องสารภูมิแห่งนี้นะคะ ขอกราบคุณท่านอาจารย์ดรพินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำหน้าที่ในวันนี้ ขอกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้ทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข หมดทุกข์หมดโศก หมดโรค หมดภัย เคราะห์เสนียดจันไรอย่าได้มาแผ่วพาน ขอให้เงินทองไหลมาเทมาเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ แล้วก็ขอให้โชคดีรวยๆ ติดตามพวกเราได้ใหม่อาทิตย์หน้านะคะ เวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ